พอกันไหมแปดพันพอกิน
ก็พอค่ะ
พอกินเนาะ
ค่ะ
และมีเงินเหลือไหม
ไม่เหลือค่ะเพราะว่า ก็ต้องซื้อให้เขากิน
แล้วต้องไปหาหมออะไรไหม
ไม่เขาไม่เป็นอะไรนะคะ
อ๋อ
ไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไร
ไม่มีโรคประจำตัว
ไม่ ได้แต่ปวดหัวก็ ยา แต่ไม่เคยไปหาหมอ แต่รู้ทุกอย่างอ่ะ เข้าใจที่เราพูด บางทีจะรู้เกินเราอีก
อ่านหนังสือได้ไหม
ไม่ได้เรียนค่ะเพราะว่าช่วงที่สามีทิ้งก็ไปทำงาน
ไม่ได้เรียน
เขาก็อยู่กับยาย ยายดูแลพอยายไปนำ
ท่องกอไก่ได้ไหม
อะไรเลย
กอเอ้ยกอไก่
ก็กลับมาดูแม่
ขอไข่ของไข่ นะ
แต่รู้ทุกอย่าง ดูเขาดูอาศัยดูทีวีเลยค่ะ
ก็ดีสมองได้พัฒนาไป แล้ว เคยอาละวาดอะไรไหม
ไม่อะ
ไม่ ส่วนใหญ่ก็ อารมณ์จะค่อนข้างจะดี
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อยากไปเที่ยวไหม
อยาก
ไปไว้ไปลงทะเลไหม ไปแล้วดำหายไปเลยเอาไหม
อืม
ไม่เอา
อยาก
ไม่เอาหายไปเลยเจอนางเงือก นางเงือกพาไป
เคยเห็นหลวงพ่อไปสัมภาษณ์ที่คนแก่ๆเคยเห็นใน
ใช่ใช่
ใน ติ๊กต็อก ก็ดูค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยว โยมเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมถามก่อน
เชื่อค่ะ
แล้วโยมเชื่อที่โยมมีสภาพงี้เป็นเพราะอะไร
เชื่อเพราะว่าเนี่ยมองพ่อเขาหาชีวิตสัตว์
อืม
พวกกบพวกปลาเนี่ยคิดถึงลูกที่นั่งเหมือนกบ มองตลอดนะ
คิดใช่ไหม
ใช่
เนี่ยมือแบบกุ้ง แล้วก็คีบอยู่ข้างหลังเป็นปลาผสมกันคนละครึ่ง
เชื่อค่ะเวรกรรมเชื่อ
คนไม่เจอเองก็
แต่ก็รู้เพราะว่าแต่ชีวิตก็ตอนที่เขาทิ้งไปใหม่เขาทำงานแล้วแม่ดูแลให้ พอแม่มาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็กลับมาอยู่บ้านเพราะแม่อยู่กับน้องชายบ้านเนี้ย แม่ดูแลลูกให้ถึง
แล้วทีนี้โยมพอรู้เรื่องเวรกรรมแล้วโยม มีวิธีแก้หรือจะทำอะไรไหมให้มัน
ก็
ผ่อนหนักผ่อนเบามีวิธีคิดไหม
ก็ถามบางทีก็ใส่บาตรทำบุญนะคะบอกว่าเกิดชาติหน้าอย่าให้เขาเป็นอย่างนี้ แต่เขาก็ไม่เคยทำบาตรนะอยู่ชาตินี้นะ
เขาเรียกอันนี้เขาเรียกนี้ผลผลแห่งกรรมที่ส่งมาโดยทายาทและเขาก็มีกรรมของเขาด้วย
ค่ะ
ก็เลยซ้อนกันมา ให้รับบท แล้วโยมได้สวดมนต์ไหว้พระบ้างไหม
ก็ได้แต่ไต่บาตรแล้วค่ะแล้วก็ฟังพระ ในวิทยุเนี่ยค่ะ
ต้องหัดสวดมนต์
ค่ะ
หนังสืออ่านอ่านได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อเอาวิทยุหนังสือมาเนี่ยเนี่ยสำคัญ เดี๋ยวจะเปลี่ยนดวงชะตานะ ไม่ได้แก้กรรมนะแต่จะเปลี่ยนดวงชะตาด้วยการสร้างกรรมดีๆนี่อ่านว่าไง
อะไรคะ
อ่านอ่านว่าไง
วัดพุทธแสงธรรมค่ะ
วัดพระพุทธ
แสงธรรม
แสงธรรมนะ
จบแค่ป สี่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรนี่อ่านว่า
พุทโธพุทโธค่ะ
อ่าพุทโธพุทโธเอาสายตาอ่าท่องดูสิ
อ๋ออันนี้สายตาไม่ค่อยดีนะคะ
เอาใกล้ๆเอาไปแบมือเอาแบมือแบมือ อ่าดู
อันนี้นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องสามจบนะคะ
อ่า อ่าแล้วเสร็จแล้วก็
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อ่า
พุทธ พุทติพุทธอะไรนะ
ทุติ
พุทติธรรม
ทุติ
พุท
ทอทง
ค่ะ
กอทอทหารทุท
ทุติทะ
ทุติ
ยัมปิ
ปิอ่า
พุทธังสรณังคัจฉามิ มองไม่ค่อยเห็นค่ะตา
อ่า
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติ
ยัมปิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต่อไปท่อง
ฮะอติปิโสภควโต
เอ๊ะ
อะ อปิอปิโส
อิอิติ
ปิโส
อิติปิโส
ปิโส ภควาอะระหังสัมมาพุทโธ
อะระหังสัมมาสัม
พุทโธ
อ่า
วิชาจารณา
วิชาจารณะ
จารณะ จารณะสัมปัตโน
อ่า
พออะมองไม่ค่อยรู้เรื่องไงต้องใส่แว่นนะคะ
อ่าอ่าต่อ ไม่เป็นไรต่อดิ
สุขโต โลกวิทู อนุตตโลโปติอะไร
ปุริ
ปุริ
สะ
สะ ธัม
อ่าสะธรรม
มะ สาลิสาระทิ
สารถิ ต่อด้วย
สัต สัต สัทธา
สัทธาทออาถา
สัทธา เทวะ มาตุอะไรเนี่ย
มนุษย์
มนุษย์ สานังพุทโธ ควโต
ภควติภควติ
โต ค่ะ
ต้องไปฝึก
ค่ะพออ่านได้ค่ะแต่ว่าต้องใส่แว่น
นะ เอาแบมือเอาแบมือแบมือ
ค่ะ ต้องใส่แว่นจะเห็น
เดี๋ยวไม่เป็นไรวิทยุนี่เอาไว้ฟังธรรมะ
ค่ะ
จะเปลี่ยนชะตาโยม
ค่ะ
ด้วยการปฏิบัติ
กลางคืนก็จะฟังพระอะไรที่สวด ในกรุงเทพอ่ะที่เขาสวดพวกสังฆะอะไรอ่ะ ปริอ่ะ พระปริอ่ะ
สวดพระปริต
จ้ะ แต่ฟัง
เอานะง่ายๆนะอ่าอ่าเอาโยมฟังธรรมะเลยกัน
คืนห้าทุ่มอ่ะ จ้ะ
นี่คือสายไฟ
จ้ะ
เสียบปลั๊กพอเสียบไปก็จะชาร์จไปในตัวมีถ่านแห้ง
จ้ะ จ้ะ
พอเสียบหนึ่งคืนแล้วถอดปลั๊กมา เปิดโดยไม่ต้องเสียบไฟก็ได้ยินเนี่ยปุ๊บเนี่ยเลขหนึ่งสวดมนต์เช้า
จ้ะ
เลขสองสวดมนต์เย็น นี่เลขรีโมทหนึ่งเช้าสองเย็นนอกนี้บรรยายสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงบันทึกไว้นี้
จ้ะ
โย โส ภะคะวา
ฟัง
นิ่งเลยนะ
อะระหัง
ฟัง
ท่านิ่งเลย
สัมมา
เดี๋ยวสตาร์ทไปหรอก
สัมพุทโธ ภะโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยาสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ไอ้นี่ทำวัดเช้า
ธั
เลขสองทำวัดเย็น
มม
พอตั้งแต่เลขสาม
ยังภะคะวันตังสัทธัมมัง
บรรยาย กด กดเข้าไปใกล้ๆแล้วก็พอขึ้นเลขสามก็เริ่มบรรยายถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงบันทึกไว้เนี่ยถ้าโยมต้องการหลักสิบก็กดหนึ่งศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ก็ต่อไป
ถ้าหลักหน่วยก็คือหนึ่งถึงเก้าหลักร้อยคือสามครั้งหนึ่ง
ก็ฟังธรรมกัน
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ถึงสามแปดเจ็ด
ถ้าเป็น ธรรมในแนว
เนี่ยเสียงหลวงพ่อเอง
การปฏิบัติ
แต่เห็นหลวงพ่อบ่อยๆเวลาไป ตามบ้านคนแก่ๆคนที่
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
ใช่
ก็ดูอยู่นะคะดูหลวง
การสำรวม
ดูอยู่
พ่ออยู่
ด้วยกาย วาจา และก็ใจ
อารมณ์ก็น่ารักดีเด็กอ่ะแบมือ เอาไว้ฟังนะ
ค่ะ
เลยฟังไว้สวดมนต์ไปจะได้ได้ของดีชีวิตก็จะได้ดีขึ้น แล้วหัดพุทโธ นั่งกำหนดดูลมหายใจ หรือว่านอนก็พุท เข้าโธ ออกนะ หัดพุทโธ โอ้ เออโอ้โหฟันคมเลยสองเขี้ยวเล็บ
เดี๋ยวหักหมดค่ะแต่ก็แปรงทุกวันนะคะเนี่ยแต่ว่าฟันคงไม่ทน
อร่อยทั้งนั้นแหละแต่ของได้กินแล้วก็อร่อย หัดพุทโธ ดูลมเข้า กำหนดพุท ลมออก
ร้อนนะคะเนี่ย
โธ ไม่เป็นไร พุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออก หัดกำหนดไปนอนก็กำหนดไปหรือว่าทำงานก็แพ็คของก็พุทโธอยู่ในใจพุทโธ ออกเสียงก็ได้ไม่ออกก็ได้อยู่ในใจ ทำพุทโธให้จิตอยู่กับพุทโธพุทโธ พุทโธ เอาน้ำมาคอแห้งแล้วเอาน้ำน้ำน้ำ นี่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  โอ้